สวัสดีครับ วันนี้ช่องกฎเกณฑ์รอบโลก มีสาระความรู้เกี่ยวกับขแมร์ลือมานำเสนอครับ ชื่อกลุ่มชาติพันธุ์ขแมร์ลือ ชื่อเรียกตนเองขแมร์ลือ ชื่อที่ผู้อื่นเรียกเขมรสูง ไทยเขมร เขมรถิ่นไทย คนไทยเชื้อสายเขมร เขมรสูง เขมรเหนือ เขมรป่าดง ตระกูลภาษา ออสโตรเอเชียติก ตระกูลภาษาย่อย มอญเขมร ภาษาพูด เขมร ขแมร์ลือเป็นกลุ่มคนที่อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ภาคอีสานตอนใต้ ด้วยเงื่อนไขความไม่สงบจากสงครามระหว่างไทยกัมพูชาเดิมคนกลุ่มดังกล่าวมีบทบาทในการค้าข้ามแดน โดยมีเกลือของป่าเนื้อสัตว์และปลาร้าเหนียวเป็นสินค้าสำคัญ ปัจจุบันผู้คนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนาปลูกมันสำปะหลังและยางพาราเป็นหลักชาวขแมร์ลือมีความเชื่อที่ฝังรากลึกเกี่ยวกับผีบรรพบุรุษ และมีแนวทางการรักษาอาการเจ็บป่วยด้วยการทำพิธีปันโจลอมะไมวดซึ่งเป็นการรักษาแบบโบราณที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ กลุ่มชาติพันธุ์ขแมร์ลือนั้นเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในแถบอีสานใต้ซึ่งจะกระจัดกระจายไปตามจังหวัดต่างๆ อย่างจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์และจังหวัดอื่นๆที่ใกล้เคียงคำว่าขแมร์ลือ หรือคอแมลือ มีความหมายว่าเขมรสูงแต่ในประเทศกัมพูชาจะเรียกแทนกันว่า คอแมกรอม ซึ่งแปลว่าเขมรต่ำโดยที่เขมรสูงและขอเมรอต่ำนั้นมีความแตกต่างกันและแบ่งแยกกันตามภูมิวัฒนธรรม ชาวขแมร์ลือดั้งเดิมมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ใกล้เคียงกับคนไทยพื้นเมือง เห็นได้จากการตั้งถิ่นฐานอาหารลักษณะบ้านเรือนและการปกครองชาวขแมร์ลือส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธผสมผสานกับศาสนาพราหมณ์และผี ส่งผลให้ประเพณีและพิธีกรรมมีความโดดเด่นและมีเอกลักษณ์ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของกลุ่มชาติพันธุ์ขแมร์ลือ นักประวัติศาสตร์หลายคนมีการคาดการณ์ว่า ถิ่นฐานเดิมของชาวขแมร์นั้นอยู่บริเวณพื้นที่เทือกเขาสูงโคราช และยังพบหลักฐานทางโบราณคดีได้แก่ปราสาทหินแต่เกิดการอพยพขึ้นเนื่องจากสงคราม ส่งผลให้ชาวขแมร์ต้องอพยพมาตั้งถิ่นฐานบริเวณอีสานใต้เป็นส่วนใหญ่ และอาศัยอยู่มากยิ่งขึ้นจนกลายเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ประจำถิ่นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันชาวขแมร์ลืออยู่แบบกระจัดกระจายตามจังหวัดสุรินทร์ ศรีสะเกษบุรีรัมย์และจังหวัดอื่นๆในแถบอีสานใต้เช่นนครราชสีมาอุบลราชธานีร้อยเอ็ดมหาสารคามปราจีนบุรีตราดจันทบุรีฉะเชิงเทราและสระแก้วเป็นต้นแต่จำนวนประชากรลดลงอย่างต่อเนื่องหากเปรียบเทียบกับในอดีต เนื่องจากไม่มีผู้สืบทอดทางวัฒนธรรม อัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของชาวขแมร์ที่โดดเด่น ได้แก่การแต่งกายด้วยผ้าไหมที่มีความเป็นเอกลักษณ์และได้รับการยอมรับในวงกว้าง แต่เกิดปัญหาการเข้ามาแทรกแซงของภาครัฐ ที่พยายามเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมอย่างไรก็ตามชาวขแมร์ก็ยังสามารถรักษาวัฒนธรรมไว้ได้ และยังมีภาษาเขมรที่เป็นที่นิยมอย่างมากและใช้ต่อเนื่องกันอย่างเรื่อยมา สำหรับวันนี้ช่องกฎเกณฑ์รอบโลกสวัสดีครับ